สวัสดีครับ อยู่กับหวานจาก Thailand Pool Tables วันนี้ผมพามาชมบรรยากาศการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน UK Open นะครับ ซึ่งเจ้าภาพจะเป็นที่ Double Kiss Pool Hall พัทยานะครับ รายการจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เมษายนนี้นะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศที่พนักงานกำลังเตรียมพร้อมความพร้อมของตัวโต๊ะนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับ สำหรับผ้าที่ถูกเลือกใช้ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เป็นผ้าสักหลาดของ CPBA ครับ ขั้นตอนการติดตั้งผ้าสักหลาดบนยางชิ่งโดยทีม staff ของบริษัทนะครับ ทีม staff ทั้งหมดที่เห็นในวันนี้นะครับ เป็นทีมที่ถูกฝึก training กับทางบริษัทจะมีความชำนาญในการติดตั้งโต๊ะพูลและโต๊ะสนุก CPBA เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในรายการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับ รุ่นที่เลือกใช้จะเป็น CPBA Royal สี Tournament Blue ครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับ CPBA เป็นผ้าสักหลาดที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในขณะนี้นะครับ ถูกเลือกใช้ใน International Tournament ในหลายรายการเลยครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการประกอบแล้วครับ ขั้นตอนการตีเส้นนะครับ เจ้าหน้าที่ของบริษัทกำลังวัดระยะในการตีเส้นลักษณะใหม่นะครับ ออกมาจะเป็นแบบนี้ครับ ในกล่องนี้เขาจะเรียกว่า break box นะครับ อันนี้เป็นกติกาของ World Nine Ball Series นะครับ และเป็นที่แรกที่จะถูกนำเข้ามาใช้ในประเทศไทยครับ ความพิเศษของโต๊ะ Predator Apex ที่ใช้ในรายการนี้นะครับ ตัวโต๊ะมีความพิเศษเริ่มจากด้านบนนะครับลามิเนตที่ใช้ด้านบนทั้งหมดเป็นลามิเนตสีดำด้านนะครับ เนื้อวัสดุเป็นลามิเนตที่เราเรียกว่า anti fingerprint ครับ เมื่อจับหรือสัมผัสจะไม่เกิดรอยนิ้วมือ ป้องกันแรงขีดข่วนได้สูงครับ ตัวยางชิ่งเป็นโปรไฟล์ K55 นะครับ หลุมสำหรับ Predator Apex นะครับ เป็นหลุมที่เรียกว่าการคัดชนิด Pro Cut Pocket ครับ อยู่ในมาตรฐานการแข่งขันของ World Pool Series ทั้งหมดนะครับ ลงมาดูรายละเอียดที่หินชนวนครับ หินชนวนของ Predator ในรายการนี้ครับ เป็นหินชนวนแผ่นเดียวลักษณะนี้ ด้านล่างลงไปนะครับ จะเป็นส่วนของคาน Predator เลือกใช้เป็นเหล็กไฮคาร์บอนครับ ป้องกันการโก่งตัวบิดงอของโครงสร้าง แข็งแรงเลยครับ มาพร้อมกับความพิเศษคือตัวจัดระดับน้ำที่มีมากถึง 28 จุดนะครับสำหรับโต๊ะรุ่นนี้ และขณะนี้นะครับทำการติดตั้งผ้าสักหลาดสำเร็จครบแล้วทุกตัวนะครับ มีการตีเส้นเรียบร้อยแล้ว เทสระดับน้ำนักกีฬาเริ่มเข้าซ้อมกันแล้วครับ และนี่คือการเตรียมความพร้อมของสนามแข่งขัน UK Open ที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับผมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ